สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรัชภาเอี่ยมสิริ เป็นผู้ปกครองของเด็กชายชยกรเอี่ยมสิริ ก่อนหน้านี้ลูกไม่ค่อยสนใจช่วยเหลือทำงานบ้าน มักเล่นโทรศัพท์ หรือทำกิจกรรมอื่นมากกว่า แต่หลังจากที่ลูกเข้าร่วมโครงการรักษาศีลห้า ลูกเริ่มเก็บกวาดบ้าน ล้างจาน ทำความสะอาดบ้าน โดยที่ผู้ปกครองไม่ต้องบอกกล่าว ทำให้บรรยากาศภายในของครอบครัวของเราดีขึ้น เพราะทุกคนร่วมมือกัน ลดภาระของพ่อแม่ อีกทั้งเมื่อก่อนทุกๆเช้าตื่นมาจะไม่พับผ้าห่ม ไม่ทำความสะอาดเตียง แต่ตอนนี้ทุกๆเช้าตื่นมาจะทำการพับผ้าห่มทำความสะอาดเตียงให้เรียบร้อย สิ่งนี้ทำให้แม่รู้สึกดีใจมากค่ะ อีกเรื่องหนึ่งลูกที่เคยพูดโกหกใช้คำหยาบ เริ่มระมัดระวังคำพูดมากขึ้น มีความซื่อสัตย์ไม่พูดปด และพยายามควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น พ่อแม่รู้สึกดีใจที่ลูกมีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เหมือนเป็นคนใหม่ และเวลาถูกตักเตือน ลูกก็รับฟัง พยายามปรับปรุงตัวเอง แม่รู้สึกดีใจมากค่ะ